ต่อกัน กับภารกิจจับเควสซอใน part ที่2นะครับ พี่เคหวัดดีพี่เค วงแหวน โอ้ ได้แอมเบอร์ หวัดดีตุ๊กเค เวียวไม่อัพ น่าจะเอาไปฟาร์มสักหน่อย โอเคเสร็จหรือยัง นี่เสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว โอเค ได้มาแล้วเรียบร้อย ได้13เอง อะไรขาด ขาดอะไร เนื้อแมงกะพรุน อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ย พอแค่นี้ก่อน ไม่ไหว มันหาไม่เจอแล้วอะ ที่เหลือ โอเค มีอยู่21อัน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลืมไปครับ เราต้องมี kibble T-Rex เควซอมันชอบกิน kibble T-Rex kibble เล็ก kibble เล็ก kibble เล็กอยู่ไหน kibble เล็ก มันชอบกิน kibble T-Rex นะครับ ต้องเอามาให้มัน kibble เล็ก kibble เล็ก T-Rex อยู่ไหน ที่จริงมันกิน kibble ของมันเองด้วยนะครับ แต่ว่า kibble ของ T-Rex เนี่ยจะกินดีกว่า นี่ kibble เล็ก เอามาให้หมดเลย 6อันจัดไป 6อันโอเค พอแค่นี้ เอายาคูณ10ไปด้วย ยาคูณ10มียาคูณ13อันนะครับ ส่วนใหญ่นี่จะได้จากกล่องนะครับ กล่องสุ่ม โอเคต้องเอาคาเปไปนะครับ จะมืดแล้วอ่ะ ค่อยดีกว่า มันจะมืดแล้ว ค่อย มันมืดเร็วมาก เดี๋ยวดูสิกี่โมงแล้ว ตอนนี้1 ทุ่มแล้วนี่1 ทุ่มแล้วครับ ไปนอนดีกว่า นอนได้ยัง โอเคนอนได้เลย ตื่นมาจะได้เช้า หรือมืดนะ มืด <laughs> ตื่นมามืด สงสัยนอนเร็วไปหน่อย มืด ตอนนี้ตอนไหนอ่ะ ตี 2โอ้โหตื่นมาทำไมตี 2 ตี 3ไม่น่าเลย จะเช้าแล้วไม่เป็นไร ไม่น่ามานอนตอนนี้เลย ส่องแสงอันสว่าง ลดและ ภารกิจหลายวัน ทำเล่นๆ เดี๋ยวค่อย เร็วๆดิ เช้าเร็วๆหน่อย ตี 3 ตี 4 ตี 4โอเคประมาณตี 4นี่แหละ ค่อยมองเห็นหน่อย มองเห็นอยู่มองเห็นอยู่1 วิเท่ากับ1 นาทีเกมอาร์คนี่ จะตี 5แล้วอีกนิดเดียว ไปตรงเสาแดงก่อนนะเสาที่ใกล้ที่สุด เสาแดงไม่ค่อยเจอเลยนะ มีไหมมันจะชอบอยู่ที่โล่งๆเนี่ย น่าจะตี 5แล้วแหละฟ้าสว่างแล้ว ตี 5พอดี เจอแต่ท้าเปอะไร ไปไหนหมด ดูนะ ทาเปเทียบกับคอยาว ทาเปนี่พอๆกับคอยาวเลยอะไร อะไร อะไร ขอกัดแกล้งที แกล้งที นี่ ไปไม่ได้ละสิ โอ้โหไงโอ้โหไง ตามเลย มีไหม ไม่เจอ เจอเอ็ด กำลังตี ไม่มีแฮะ ดูให้ทั่วกัน ชอบตกใจเห็นทาเปเป็นนกยักษ์ ไม่มีจริงๆ ไม่มี งั้นไปเสาเขียวต่อ เสาเขียวน่าจะมีนะมันต้องมีอ่ะ มันต้องมี เดี๋ยวพักก่อน ทาเปนะครับมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสามารถเกาะบนต้นไม้ได้หรือว่าเกาะ บนที่ชันได้ เดี๋ยวดูนะ นี่ตรงเนินสูงๆนี่นะครับ จะเกาะได้ไหม เกาะ นี่ เห็นไหมครับมันเกาะได้ ก็คือพอไปถึงเนี่ย กดเลื่อนลงทีหนึ่งนะครับกดเลื่อนลงทีหนึ่งทีเดียวนะไม่ใช่สองทีนะครับ เลื่อนลงทีหนึ่งไปใกล้ๆมันก็จะติด โอเค8 นาที ภารกิจหา เดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกัน มันอาจจะนานนะครับ หลังจากที่ตามหากันมานานเนี่ย ก็ยังไม่เจอ แรปเตอร์ล้อมรอบสัตว์กินเนื้อล้อมรอบตัว <laughs> มองไปทางไหนก็เจอแต่สัตว์กินเนื้อโหดๆทั้งนั้น ยังไม่เจอเลยครับ บินหามานานมาก ก็ยังไม่เจอ มันไปอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เจอเลยนะ วนมานานมากแล้ว ก็ยังไม่เจอ ไปไหนหมด สะเอากิปเปิลทีเล็กมาแล้ว อุตส่าห์ซื้อกิปเปิลทีเล็กมา โหโหโห ยังไม่เจอตัว มันต้องเจอสิแถวเนี้ยแถวเสาเขียวเนี่ย ที่โล่งๆนะ ยังไม่เจอ มันควรเจอ ไม่เจอเลย ลงจอดเลย โอ้ หาเรื่อยๆจะเจอไหมไม่รู้ ตรงนู้น จะมีไหม นี่อะไร ไม่เจอเลยแฮะ อยู่ไหน จะจับยังไงดี ดูเหมือนว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือการหาตัวมันนะครับ
นี่อะไร เนี่ยดูซิว่าเขาตกลงจะเลื่อนต่อไหมครับ ดูในไลน์กลุ่มด้วยดูใน
ไม่เจอเลย
ที่จะไปต่อด้วยว่าจะเลื่อนไหม
เดี๋ยวไปหาตรงโน้น จนตอนนี้ก็ยังไม่เจอ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ part นี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ น่าเสียดาย เอ้ย เอ้ย เอ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดี กัด raptor 3ทีก็ตายแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย อ้าว